นี้จะพามาใช้งาน r2d2 Midjourney นะครับ ตัว IdeaBot นะ ที่ท่านดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว ให้มาติดตั้งที่ extension ตัวนี้เนาะ ตอนแรกมันจะไม่มีให้ท่านโหลดมันเข้ามา ผมไว้อยู่ใน C Project อันนี้สำหรับผมนะ อันนี้เครื่องอื่นก็ แล้วแต่ของท่าน นี่ของผมอยู่นี่ ปุ๊บก็เลือกโฟลเดอร์มา มันก็จะเป็นตัวนี้ขึ้นมา กด refresh ทีนึง แล้วก็ลองกดเปิดมาดู มันก็จะได้แบบนี้นะ ถ้าใครไม่เจอก็อาจจะต้องดู คลิก ให้นี่ไว้หน่อย เมื่อขั้นตอนนี้ ได้เราก็พร้อมแล้ว เป็นแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วในโปรแกรม เราลองให้มันถอดดู ผมจะลองให้มันถอดอะไรง่ายๆดูก่อน ปึ๊บ โยกมาใส่ นี่ มันก็ถอด ออกมาได้ค่อนข้างดี นะ เดี๋ยวลองหลายๆอันดู อันนี้ล่ะ อันนี้ ไม่แน่ใจจะได้ไหมนะ ไปลองดู ปึ๊บ ถ้าหากเริ่มช้า ก็ให้ปิดเปิดใหม่ดู มันก็จะเร็วขึ้น มันก็ได้อยู่นะเส้นสัญญา นี้ลองอีกอันหนึ่ง จับมือ ปุ๊บ โหลดเลยว่ะ มาละ มันก็ขึ้นอยู่กับเน็ตด้วยนะ เน็ตผมมันช้า ให้เขาปิดเบราว์เซอร์เปิดใหม่ ปึ๊บ มาละ อันนี้ตัว extend นะอ่ะมันก็ ใช้ได้ทีนี้ถ้าเราอยากได้ prompt ออกไปเราทำไงเรากด CSV ออกไปเลย อ่ะ มันก็จะได้ prompt มา ท่านก็ เอามาบอทได้นะเดี๋ยวผมลองให้ดู สมมติผมเอา2อันมาบอท แล้วก็มุกเดิมเลยก็มาที่ตรงนี้ ก็คือ1 prompt ต่อ1ลายนะ อันนี้เรา2 prompt มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะให้มันเว้นหน่อย ก็2,000 คือ2วิ ก็สัก 6,000 ให้มันอ่ะแล้วเราก็กด submit ได้เลยมันจะเริ่มส่ง job ของมันเอง แล้วมันก็จะเริ่ม gen นะ อันเนี้ยเราก็จะใช้ ที่พอไปข้างนอกแล้วอ่ะมันจะถอดได้มากกว่าแต่ก่อนมันจะเป็น auto ถอดตรงนี้เนาะ มันก็จะ fix length เพราะงั้นมันจะไม่ครอบคลุม เราอาจจะพลาดอะไรได้อย่างเช่นเราอาจจะใช้ตัวนี้ในการไปถอด เพื่อให้ตรงกว่า title ก็ได้หรือ เอาตัวนี้ผสมตัวนี้ก็ได้เอาไปถอด หรือจะเป็น keyword เลยเอาไปถอดก็ได้ นะ เดี๋ยวลองดู มันเริ่ม gen ยัง มันบอกว่าส่งไปแล้ว เดี๋ยวถ้า gen แล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มมา อันนี้มันยังไม่ gen อันเนี้ย คือเบราว์เซอร์เนี้ยท่านต้อง login Midjourney ไว้ก่อนนะ ไม่งั้นมันจะทำงานไม่ได้ นะครับอันนี้คือ extension นี่มันเริ่ม gen ละ ตัวแรก เสร็จแล้ว เดี๋ยวมันคงจะรอ stream รูปกลับมา ที่มันนาน เพราะว่าเราจะตั้งให้มันปลอดภัยหน่อย นะ ก็ ไปจิบกาแฟรอได้เลย อันนี้ก็จะง่ายเราไม่ต้องเซตอะไรเลยเราแค่ login ไว้ แต่มันทำให้ ท่านจะท่องเว็บระหว่างรอก็เรื่องของท่านเลย แค่อย่าไปปิดมัน เสร็จแล้วก็คือดาวน์โหลดออกไป เดี๋ยวระหว่างรอ นะ ทีนี้ อันนี้ก็คือตัวถอดรูปนะที่ถูกย้ายออกไปจาก เมนูหลัก ออกไปเลย ให้ไปอยู่ตรงนู้นนะครับ สำหรับ Midjourney Extension ก็จะมีการใช้งานประมาณนี้เดี๋ยวรอดูบอทก่อนทีนึง มันกำลังโหลดมาละ ปึ๊บ ก็ประมาณนาทีหนึ่งอะต่อชุด ผมเคยจับแล้ว ตอนนี้ มันก็ส่งตัวที่2มาแล้ว ตัวแรกมันกำลังจะเจนรูป ต่อแล้วมันก็จะทำเป็นออโต้ จบไป แต่รูปยังไม่มานะรอสักครู่ มันกำลัง stream อยู่เน็ตผมไม่รู้เป็นไรวันนี้ เดี๋ยวรอสักตัวอย่างหนึ่งรอมันขึ้น นะครับ ยัง stream ไม่มารูปยังไม่โผล่ เจนยังวะขอเข้าไปดูนะครับ ปึ๊บ เน็ตผมช้า มันก็เจนแล้วนี่ แต่ยังไม่กลับมา มันก็วิ่งไปเจนละ อันนี้คือที่เราส่งไปเนาะ to personal เดี๋ยวมันก็คงมา ปึ๊บเจนเสร็จแล้วดีกว่า เดี๋ยวรอสักครู่ อันนี้ก็ส่งสำเร็จไป2อันแล้วด้วย ตัวนี้สร้างเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่กลับมาเรา ดาวน์โหลด เลยได้ไหม เน็ตผมมันอะไรวะ แต่อย่าไปปิดมันนะ ให้มันมามันเอง หรือท่านก็ไปดาวน์โหลดจากตรงนี้เอาเองนะ มันก็คือ เข้าไป ส่งให้ตรงนี้แหละ ในการสร้างนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ในการใช้งาน คือมันบอทได้แหละ แต่ว่ามัน ไม่แสดงอยู่ วันนี้เน็ตมันเป็นไรวะ อ๋อ ผมลืมปิด Cloudflare โอเค ไม่ทันละ อ่ะ ถ้าไปลองเล่นดูนะครับสำหรับ R2D2 Midjourney ก็จะมีประมาณนี้ นะครับ สวัสดีครับ